โอเคก็สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ
แม่งเกมแรกก็โดนปาดยับเลยเมื่อกี้โอ้
ก็วันนี้เรามาเล่นกับ
เพิ่งตื่นด้วยนะชิบหาย
น้องกล้วยแล้วก็น้องซิคาโก้นะมาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดไหมกับ
ยังสลึมสลืออยู่เลยเนี่ย
perk เสื้อสีเขียวทั้งหมดวันนี้นะมาใช้
<sighs>
perk สีเขียวนะฮะ
แบบตั้งตัวไม่ทันอะ
โก้โก้แค่ warm ไงใช่ปะแค่ warm
ใช่ใช่ผมบอกบอกเกมนี้ของจริงบอกเลย
ใช่ใช่ใช่แค่ warm แค่ warm การที่เราจะ warm อ่ะ คือเราต้อง warm หลายๆตาเว้ย <coughs> อันแน่นึกว่าไม่เปิด
เฮ้ยพี่ถ้าเกิดเป็น Trapper นี่ฮาเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวกูไม่ได้ใส่ขวดม่วงไปนะ
ฮาเลยนะถ้าเกิด Trapper แล้วเอาแท็บแท็บแท็บนั่นไปแท็บมืดอะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิสแท็บให้ดิสด้วยเท้าไว้แหละ
ไม่ได้ ผมได้ยินมาว่า มันจริงป่าวะที่มันจะมีฆาตกรตัวนั้นมา ฆาตกร
<coughs>
ที่เราคอยเฝ้าอยู่หน้า หน้ากล้องวงจรปิดอะ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย ต้องภาวนาก่อนอะ
ไฟในเอฟดีเหรอ
ต้องภาวนาก่อนตอนเนี้ยอย่าด่าน ดี แอล ซี ลงบำบัดได้ขออย่าอย่า ดี แอล ซี กูขอร้อง เมื่อคืนตาสุดท้ายใส่อะไรใส่แม่บิลานไปไม่โผล่ออโต้เฉยเลยไอ้สัตว์ดีนะไม่ไม่โผล่ด่าน ดีแอลซี
อมอน
ออนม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 อน
ไปแล้วว่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เวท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 
โอ้โหเดเลด
เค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 
ทันเปล่าวะ ไปไล่เพื่อนไล่เพื่อนไล่ไล่ไล่กล้วยปะ
สวยกล้วยสวย
ใช่ผมใช่ผม
สิบเครื่องสิบเครื่องกล้วย
ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คเอา
ลากลากสายพี่ได้ลากสายพี่ได้ลากเข้ามาเลยลากเข้ามาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมมองแต่มันติด
เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่
พี่พี่ก็ใกล้
ปั่นก่อนครับปั่นก่อนปั่นก่อนเลยปั่นก่อนเลย
มัน มันเป็นเครื่องเราปั่นเมื่อกี้ว่ะ อันนี้ดิเพื่อน ก็ไม่เห็นเฉย ไปไกลยังวะ
พี่พี่เก้าเก้าเครื่องนะยังไม่ติด
สองชั้นอ่ะ อยู่บนสองชั้นตอนเนี้ย
แม่งเลยกัน
อยู่เลยไหมอ่ะหรือกลับวะ
บ้านเนาะ
มาสองคนนะ หนีก่อนก็ได้อ่ะหนีโก้มีฮิวตัวเอ้ยไม่ใช่โก้ดิโก้มีฮิวตัวเองใช่ไหม
มีมี
มีฮิวไปหาฮิวไปหาฮิวพี่ติดเครื่องพี่ติดเครื่อง อ่ะเก้าเก้าติดแล้ว โทเทมขาวอยู่กันนะ
แหม่ย้อย
มาละมาละมาละ
ไล่ไล่คนเจ็บเหมือนเดิมเอ้ย กลับมาไล่ผมแล้ว
เดี๋ยวโก้โก้เอ้ยไม่ให้โก้ดิโก้ฉีกไปหาฮิวก่อนกูเบอร์ชื่อหมดแล้วเนี่ย
อยู่บอกว่า หายแล้วหายแล้ว มาทางผมมาทางผม
เพื่อนมีคนทำอะไรอ่ะ
มาทางผมมาทางผม
เคเคเค โทเทมขาวหนึ่งอันแล้วก็เครื่องสองเครื่องกูคนเดียว
อยู่ผมอยู่ผมมาดิ
โอ้ยโก้เสยโก้ไปเลยโก้
สัตว์ อยู่อยู่อยู่เครื่องใกล้ผมอะอยู่อยู่ผมอยู่ผม
เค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 พี่เห็นพี่เห็นผีนะแต่พี่ไม่เห็นโก้โก้อยู่ไหนไม่รู้
มึง เออเออมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิอ้าวไม่ฟัง
โอเคพี่ฉีกให้พี่ฉีกให้พี่ฉีกให้กูฉีกให้เต็มที่เลยกูฉีกให้ละเต็มที่เลย
ไม่ฟังนะ อะไรครับอะไรครับ ได้นะครับ อุ๊ยอ้าวมึงรัดกูงี้เลยเหรอ่ะ
ปั้นอยู่ตรงกลางนะพี่อ้ำ
ทิ้งผมอ่ะ
ปั่นบ้านเล็กอยู่
ผมล้มว่ะ
ได้อยู่โก้หนึ่งเครื่องได้อยู่
อ้าวไม่มึงก็กูหลงกันอยู่เนี่ย สวัสดีครับ หายตัวไล่ผมมั้งเนี่ย บ้านใหญ่มีใครอยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่พี่อยู่บ้านเล็ก
ผมผมผมเข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลย
<coughs> ลากสายบ้านเล็กก็ได้นะ บ้านเล็กเสร็จแล้ว
หายตัวใครก็ไม่รู้ว่ะ
บ้านเล็กเสร็จแล้ว <coughs>
มันให้ไปแล้วมันให้ไปแล้ว
หายไปไหนไม่รู้ ไม่อยู่กับพี่ด้วย <coughs>
เฮ้ยมันไปเครื่องเครื่องใกล้ผมเนี่ย
ใช่อยู่กับกูแล้ว ปิ้งปอง เออเฮือไม่โดนใจเย็นน้องหนูใจเย็น
ย่ำใช่ไหมเครื่องเมื่อกี้ ย่ำใช่ไหม
ใจเย็นเย็นเลยเอ้ยหวัดดีเพื่อนนี่ใครเนี่ยโอ้โหไอ้สัตว์กูตกใจ
ผมผมผม
อ่ากูลากสายบ้านใหญ่ก่อน
โอเค
สวยก็ปั่นเครื่องที่ปั่นให้หน่อยดิประมาณกูปั่นไม่
เรียบ ก่อน ใช่ใช่ประมาณ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองมั้ง
ประมาณยี่สิบอะ
เออเออก็กูปั่นคนเดียวแล้วมันแคบแคบ
ไล่กล้วยวะ
อะไรอะรออะไรเราใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สวย
ดีเลย์ปะ ดีเลย์ปะเอ้ยเน็ตพี่ delay ถูกแล้วพี่โหลดเกมอยู่กู lag กู lag กูโหลดเกมอยู่ พี่ไม่รู้ว่า พับ จี พี่โหลดจะถึงไหนแล้วเติ้ลกูไม่ได้ดูเครื่องนู้นกูเล่นเกมอยู่ ไม่ไม่เมื่อกี้กู lag เมื่อกี้กู lag เพราะว่ากูโหลดเกมอยู่จริงๆกูแหลก พี่โอเคมีคนปั่นสองคนสวยโนวันปั้นล่าโทเทมข่าวถอนอันไปอันเดียวนะ คือกูเจอเยอะเหมือนกันน่ะแต่กูถอนไม่ได้
โดนแขวนไหนเนี่ยโอ้ยังไกล
ไม่มีมีคนรอช่วยอยู่มีคนรอช่วยอยู่เปิดประตูเลยแต่ผีไปประตูขวามือพี่นะ
โอเคเห็นละ อยู่หน้าประตูฝั่งผมอะ
มีคนรอช่วยแล้ว
มันกลับป่ะ
คนไม่ต้องมาก็ได้มีคนรอช่วยแล้ว
ไม่ได้กลับ
กลับก็กลับมีแทงหลังมีแทงหลัง
น่าจะกลับอะ
โนวันไหมเอ้ยไม่โนวันมีแทงหลังอยู่มีแทงหลังอยู่ยกยกเออ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่บอย
อ่ะกูไปละเปิดตัวให้กูทีเดี๋ยวกูฉีกกลางแมปให้
เปิดแล้วมาฝั่งผมเนี่ยเห็นผมป่ะ
อ๋อได้ได้ได้เห็นแล้วได้แล้วทันอยู่ทันอยู่มีตายยากทันอยู่หมดเลยโก้หมดเลย
โอเคโอเค
เอายังไม่เสร็จเหรอ รอได้รอได้
ทัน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 
มีมีตายยากมีตายยาก เอ้า
อ้าวออกไปเลยชิบหาย
กดออกเฉยเลยอ่ะโอ้ยเย้ย
ไม่ผีไม่งอนตอนที่พี่แทงหลังอ่ะมันก็ยืนนิ่งแล้ว
โอ้กูแทงหลังกูผิดเหรอ
เออไปเถอะ หาย
มึงดู perk กูด้วยนะฮิวกูไม่ใส่อ่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ก็พี่อดพี่อดได้ห้าพันอ่ะแต้มออกอ่ะจบแล้ว
ฆาตกรงอนเลย
เขางอนแล้วไงจะให้เราพูด